สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนคกครับ วันนี้วันอาทิตย์นะฮะ วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ดนะ วันที่สิบเจ็ดนะฮะ ก็ไม่ได้คุยกับเพื่อน น่าจะเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดฮะไปต่างจังหวัดมา ก็เนี่ยได้บาดแผลมาด้วยนะ <laughs> ไปพอดีที่ต่างจังหวัดนะฝนมันตก มันลื่น ก็เลยลื่นล้มนิดหน่อยก็ หน่อยนึง นักรบต้องมีบาดแผล ก็ต้องขอบคุณ หลายคนครับที่เป็นห่วงนะโทรมาถามผมว่าเฮ้ยพี่หายไปไหนนู่นนี่นั่นบาบาบาเนี่ยก็ ก็ทำงานนะทำงานหลายอย่างนะ แล้วก็เนี่ย มีน้องโทรมาคุยเรื่องอุโมงค์ยักษ์นะพอดีผมก็ดูข่าวเมื่อวานมั้ง รู้สึกเมื่อวานอาจารย์ชัชชาติไปดูอุโมงค์ยักษ์ที่มีปัญหาเนี่ย อาจารย์ชัชชาติท่านก็ เคยให้รองผู้ว่ากรุงเทพไปดูแล้วนะ อ่าของ รู้สึกว่าผู้รับเหมาอุโมงค์ยักษ์เนี่ย น่าจะเป็นชิโนไทยนะเจ้าเดียวกันกับที่ทำรัฐสภาเนี่ยที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้มันล่าช้าฮะ ล่าช้ามาเป็นปีแล้ว ล่าช้าเกือบสองปีแล้วนะ โครงการอุโมงค์ยักษ์เนี่ยคราวนี้ว่า ราคาประมาณ สี่พันเก้าร้อย ล้านบาทนะอุโมงค์ยักษ์เนี่ย ถ้าจะเสียค่าปรับเนี่ยมันล่าช้าสองปีนะ เสียค่าปรับล่าช้าเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ของสัญญา สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาทเนี่ย นะฮะก็เป็นเงินวันละ วันละหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนวันละ สี่แสนเก้าหมื่น บาท ค่าปรับนะ นี่ล่าช้ามาสองปีแล้วเขาอ้างว่าอะไรป่ะ อ้างว่าอ่ามันติดพรบฉุกเฉิน ติดโควิดนู่นนี่นั่นบาบาบาเนี่ยก็เลยระงับการ การจ่ายค่าปรับไป แต่ตอนนี้รู้สึกว่าอ่าครม.อนุมัติว่าเออมันต้องจ่ายละค่าปรับนะเพราะว่ามันล่าช้ามาสองปีแล้ว ก็อาจารย์ชัชชาติก็ก็กำลังดูอยู่ว่าเฮ้ยมันใครได้ผลประโยชน์กับพรบฉุกเฉิน ใครเสียผลประโยชน์กับพรบฉุกเฉินนี้นะฮะก็ว่าไปนะผมไม่ได้กล่าวหาใครนี่เก็บมาเล่าให้เพื่อนฟัง อย่างรัฐสภาเหมือนกัน เจ้าเดียวกันเนี่ยผู้รับเหมาเจ้าเดียวกันเนี่ยซิโนไทยเนี่ยขออนุญาตเอ่ยนามนะอันนี้เรื่องจริง แล้วใครเป็นใครอยู่บริษัทนี้ก็น่าจะรู้นะ น่าจะรู้ ตอนนี้ก็น้ำรั่วอยู่น้ำรั่วอย่างนั้นน้ำตก นะฮะที่สภาเราเนี่ยสภาไทยเนี่ยที่แพงที่สุดใน ในภูมิภาคเนี่ยโคตรแพงโคตรหรูเนี่ยนะ น้ำรั่วอยู่ ก็ หมดสัญญาแล้วมันก็ต้อง เสียค่าปรับนู่นนี่นั่นบาบาบาเนี่ยนะก็ก็ว่ากันไปก็ตอนนี้ก็ อาจารย์ชัชชาติก็เข้ามาดูแลก็น่าจะ ดูแลผู้รับเหมา ในกรุงเทพนะแต่รัฐสภาผมไม่รู้นะว่าเกี่ยวกับกรุงเทพเปล่า ไม่แน่ใจนะอาจจะไม่เกี่ยวนะแต่ว่าเรื่องอุโมงค์ยักษ์นี่เกี่ยวแต่ว่าที่เก็บมาเล่าหมายว่าผู้รับเหมาเดียวกัน นะครับคนคนบริษัทเดียวกันนะเออใหญ่ขนาดไหนคิดเองก็แล้วกันนะ เพราะว่ารัฐสภาก็ล่าช้าเหมือนกันการส่งงานนู่นนี่นั่นแล้วกรมบัญชีกลางเนี่ยก็ให้งด งดการเสียค่าปรับไว้ก่อน อ่าอ้างว่ามันพรบฉุกเฉินอยู่ไม่ต้องเสียโอ้โหเข้าใจดีเลยอืมก็วานไปครับก็เก็บมาเล่าฮะ ก็อย่างที่เล่าอ่ะ อาจารย์ชัชชาติเพิ่งไปดูอ่าอุโมงค์ยักษ์ อีกรอบหนึ่งตรงฝั่งตะวันออกนะหลังจากอ่าส่งท่านรองผู้ว่าไปดูมาแล้วอันเนี้ย มันล่าช้ามาหลายปีแล้วสองปีแล้วเนี่ยแล้วตอนนี้อุโมงค์ยักษ์มันทรุดนะ มันทรุดอยู่นะ ต้องซ่อมอีกประมาณไม่ต่ำกว่าสองปีฮะตอนนี้เนี่ยเนี่ยแล้วผู้รับเหมารายเดียวกันด้วยเนี่ย ก็เนี่ยตอนนี้อาจารย์ชัชชาติก็สั่งตรวจสอบอยู่ว่าเฮ้ยมันทรุดเพราะอะไรเพราะโครงสร้างหรือเพราะนู่นนี่นั่นน่ะมันจะเสียหายอันตรายหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะ ก็ใครตามข่าวก็ตามตามมาแล้วอันนี้ผมเก็บมาเล่าว่า ค่าปรับเนี่ย ที่มันติดพรบฉุกเฉินเนี่ยใครรับผิดชอบเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ยวันละ อืม สี่แสนเก้าหมื่นบาทเนี่ยอืมใครรับผิดชอบเนี่ยวันละนะอืมแล้วใครเสียผลประโยชน์ใครได้ประโยชน์นะก็เก็บมาเล่าแล้วกันนะฮะแล้วก็เก็บเล็กๆน้อยๆของอาจารย์ชัชชาติเหมือนกัน ที่ว่า จะไปฉายหนังที่หัวลำโพงเนี่ยนะ เรื่องคู่กรรมเนี่ยทางหัวลำโพงเนี่ยเขาก็ไม่อนุญาตเขาอ้างว่า สถานการณ์โควิดนะไม่สามารถจะให้ใช้ได้ทั้งที่ประสานงานไปแล้วอืมแล้วก็อ้างว่า คนมันเยอะมันไม่เหมาะกับ การที่จะให้คนมารวมตัวกันเยอะๆแล้วผมอยากถามว่าสมัยอ่า ดรเอนะเขาเนี่ยเอ่ยนามเนี่ยที่ไปหาเสียงที่หัวลำโพงช่วงนั้นก็โควิดเหมือนกันปลอฉุกเฉินเหมือนกันทำไมคุณให้เขาจัดนะ ตั้งเวทีเบ้อเร่อบลาแล้วก็นั่งกันหน้าสลอนไม่รู้ ใครเป็นใครเออหาเสียงกันอ่ะทำไมให้เขาจัดได้ สถานที่เดียวกันครับแล้วตรงนี้คุณอ้างว่าโควิดพรบฉุกเฉินเออคุณไม่ให้เขาจัดอืมสองมาตรฐานป่ะ ก็เก็บมาเล่าแล้วกันนะครับอืมคิดเองแล้วกัน มีอะไรดีๆก็เก็บมาฝากครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะอย่ามาด่าผมจะบาปนะครับคิดดีทำดีครับออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมสวัสดีครับมโนกนกกครับสวัสดีครับ